ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเข้าเดือนเมษาเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่พลาดนะครับที่จะมาเปิดกาชาให้ดูนะครับผมแล้วก็อัปเดตของเดือนเมษายนเนี่ยผมอัปเดตไว้ที่หน้า Fanpage ของผมแล้วนะฮะใครที่อยากจะดูเนี่ยก็สามารถไปติดตาม Fanpage กันได้นะครับผมแต่บอกเลยนะฮะว่าคลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เปิดเยอะสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่า ได้ไปดูอัปเดตของเดือนนี้แล้วเนี่ยมันมีขายของค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเน้นไปที่การแบบว่าอธิบายซะมากกว่านะครับผมโอเคก่อนจะไปดูกาชานะครับผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามีบัตรพรีเมียมใหม่ด้วยนะครับผมอ่าบัตรพรีเมียมใหม่อ่ารับให้ดูครับ ก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับผมนี่ในราคาประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะได้ในราคาที่ถูกกว่านี้นะครับผมบอกเลยผมแนะนำเป็น Powerpay นั่นเองนะครับ Powerpay เนี่ยก็สามารถเติม Big Cat Coin นะครับในราคาที่ถูกมากๆนั่นเองนะครับผมนะยกตัวอย่างเช่นแพ็กเกจ สามพันห้าร้อย ในเกมนะครับผมถ้าเติมกับ Powerpay เนี่ยจะเหลือเพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็สามารถเติมราคาอื่นได้ด้วยนะครับผมตามกำลังทรัพย์ของเรานะก็ติดต่อไปได้ทั้ง Facebook หรือว่า ไลน์ นั่นเองนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับยังไงก็ลองไปใช้บริการดูกันนะครับผมบอกเลยว่าแจ่มมากนะครับผมโอเคฮะก็สำหรับพรีเมียมตอนนี้เนี่ยราคานะถ้าเกิดใครที่จะเอามาขายเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยมันจะถูกนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะขึ้นไป สามสี่ เอ็ม ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวลองกดใช้เลยฮะเพราะว่ามันจะมีของแถมด้วยนะครับผมอ่าอันนี้ก็คือของแถมนะครับผมประจำเดือนนี้นะเออผมรู้สึกว่ามันคล้ายๆอันเดิมอะไรยังไงก็ไม่รู้นะฮะ Stardust Rose นะครับผม get อ่าโอเค จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผมฝากสมุดก็จะได้เลือดนะครับผมสามสิบแค่นั้นเองนะฮะที่เหลือก็เฉยๆนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมแล้วก็ที่พิเศษนะฮะคือวันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่ล็อกอินมาทุกๆวันนะครับผมก็จะได้เจ้าบัตรตัวนี้นะครับผมอ่าอันนี้ขอพูดเสริมไปในคลิปเลยแล้วกันนะครับผม เป็น Holy Spirit Weapon นะฮะอ่า โอเคครับมาดูกันว่ามันคืออะไรนะครับแล้วก็จะได้ Hot Meal ด้วยนะครับผมห้าอันนะครับกดปุ๊บมันก็จะเป็นกาชาอาวุธนะครับผมอ่าไม่ใช่กาชาดิเป็น skin อาวุธนะครับผมให้เราเลือกนะฮะก็แล้วแต่นะว่าเพื่อนๆเล่นอาชีพไหนอยากได้ของอะไรเนี่ยก็สามารถลองสวมใส่ดูได้นะครับผมบอกเลยว่าฟรีนะเออเท่ด้วยนะฮะ ใช้ได้นะครับผม Hammer นะครับผมก็เนี่ยแล้วแต่นะครับว่าเล่นอาชีพอะไรเนี่ยสนับก็มีนะครับแต่ว่าผมใส่ให้ดูไม่ได้นะเออหอกก็มีนะครับผม โอเคก็อย่าลืมมารับกันนะครับผมรวมทั้งมี อ่าตรงกลางเห็นไหมฮะ quest สีเขียวขึ้นมาด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปทำกันนะ ถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่าโอ้โหอัปเดตมันเยอะตามไม่ทันนะครับ อย่าลืมไปกดไลค์ Fanpage ผมด้วยนะ ผมก็พยายามจะอัปเดตให้ตลอดนะครับผมโอเคมาเข้า เรื่องหลักของเราในวันนี้นะครับ ก็คือตู้ล่างพรนะครับ ตู้สีเหลืองตัวนี้เลยนะครับ ผมก็จะมีกาชาใหม่นะครับ ประจำเดือนเมษายนนั่นเองนะครับ ชื่อว่า Fairy Fantasy นั่นเองนะครับผมดูจากภาพนี่แม่งคล้ายๆเดิมเลยนะเออนะครับ เรามาดู detail กันหน่อยนะครับผมก็มีทั้งหมด หก ชิ้นเหมือนเดิมนะครับสำหรับตู้ล่างเนาะมาเริ่มกันที่อันล่างสุดนะครับผม Luna Flow นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหมวกนะครับผมโอกาสออกอยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้เนี่ย เพิ่มวิทย์นะครับสองแล้วก็เลือดห้าร้อยนะครับ จริงๆผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเกลือครับ อืม ไม่น่าจะได้ใช้นะ เออ เอาไปใส่ใน guild war ก็ได้นะครับขำๆ เพราะว่ามันเพิ่มเลือดเยอะดีนะครับ แล้วก็ฝากสมุดได้ defense กับเลือดนั่นเองนะครับ ถัดมานะฮะนี้น่าจะเป็นส่วนหลังนะครับ นี่หน้าตาประมาณนี้เป็นเหมือน pin นะครับผมนะ Wind Type Echo นะครับผม อันนี้จะบวก status ทั้งหมดหนึ่งนะครับผม แล้วก็ Wind Attack บวก สองเปอร์เซ็นต์ อืม น่าสนใจนะครับผมก็ ลองดูนะครับ เอาไปตีตัวธาตุน้ำอ่ะ น่าจะแรงขึ้นนะครับ แต่ว่าที่เด็ดกว่านั้นก็คือการฝากสมุดเนี่ยจะได้ทั้ง เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค ถึง สี่ หน่วยเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ก็โอกาสออกอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ แล้วก็ถัดไปนะครับ ตัวนี้นะครับ Moon Ruby นะครับผมเป็น น้องนะฮะ เออ น้องค้างคาวนะครับ สีฟ้าเนี่ยนะ ตัวนี้เนี่ยจะกัน freeze นะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งผมมองว่ามันเฉยๆมากเลยนะครับ อันนี้กัน freeze สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ใส่การ์ดมานามก็ได้นะครับผม ใส่เกาะ Meteorite ก็ได้นะครับ ฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้เนี่ย ถ้าเกิดจะเปิดเนี่ย เปิดมาประดับตัวก็พอนะ เพราะว่าน้องเขาก็น่ารักดีนะครับ โอกาสออกอยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถัดไปครับ Tear of Heaven นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหน้านะ เออ อันนี้จะบวก Int นะครับผม แล้วก็ Ignore M Defense นะครับผม หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่เท่านั้นไม่พอนะครับ ถ้าเกิดบวก หก เนี่ย จะบวก Int อีก สอง แล้วก็ Ignore M Defense อีก หกเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งผมมองว่าอันนี้เนี่ย น่าจะเป็นอะไรที่แจ่มนะครับผม สำหรับ สาย Wizard นะครับ หรือว่าพีทนะครับผม แต่ว่า อาจจะใส่เป็น Monocle Blueprint กันอยู่อ่ะไม่ใช่ Blueprint Monocle กันอยู่แล้วหรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจนะว่า Wizard เขาเล่นประมาณไหนนะครับผม แต่ว่าอันนี้ก็ต้องการเหมือนกันนะครับ เพราะว่าฝากสมุดเนี่ยได้ เอ ที เค หก แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค หก นั่นเองนะครับผม ถัดไปครับ Cloud of Light นะครับผมตัวนี้ก็ติดหัวนะ อันนี้ก็จะได้ Magic Penetration บวก สามเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้แจ่มเลยนะครับผม แล้วก็ใส่ส่วนหมวกนะครับ แล้วก็เวลาตีนะครับผม มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะโดน เวทเบาลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ ความเร็วเคลื่อนที่เนี่ยบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับ ฝากสมงสมุดอะไรก็ได้แค่เลือดนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็แจ่มนะครับผมสำหรับสายเวทนะครับ แต่ว่าสายกายภาพอย่างเรานะครับ ต้องตัวนี้เลยนะครับ สายกายภาพแม่งต้องแบบแรสุดนะ โอ้โห อลังครับ <laughs> เหมือนผ้าปิดปากของกาชาสักเดือนนะ ผมจำไม่ได้ละ อันนี้จะได้เป็น penetration กายภาพ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนกับปีกขาวเลยนะครับผม แล้วก็เวลาที่โจมตีเป้าหมายเนี่ยมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะไล่ Stardust C นะครับผม ซึ่งสถานะ Stardust C เนี่ยจะทำให้เป้าหมายเนี่ยติดสถานะแช่แข็งเป็นเวลา สาม วินั่นเองนะครับ แต่ว่าสถานะนี้เนี่ยจะมี cooldown อยู่ที่ สิบ วินั่นเอง ก็คือตีทีนึงนะฮะติด freeze นะครับ รออีก สิบ วิตีอีกติด freeze อีกนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่แจ่มนะ แต่ว่าทีเด็ดน่าจะอยู่ที่ Physical Penetration นั่นเองนะครับ แล้วก็ฝากสมุดได้ เอ ที เค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ เอ็ม เอ ที เค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ ซึ่งวันนี้ผมก็มีตั๋วฟรีครั้งหนึ่งแล้วก็มีเหรียญแมวแค่นี้แหละนะครับผมก็มาเปิดให้ดูกันนะว่า rate จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวกดตั๋วฟรีไปก่อนเลยฮะ ขอหน่อยฮะ ผ้าปิดปากจัดมาให้เด็กมันดู เอ้ย อื้อหือ ตกใจนะ คือกาชานี้มันหน้าตามันคล้ายๆกันนะครับผม Luna Flow เนี่ยอันนี้เกลือสุดนะครับ เกลือสุด อ่ะ กดต่อครับ อันนี้เหรียญแมวแล้วฮะ มาครับ โอ้โห Luna Flow เดี๋ยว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 ใช่ไหมเนี่ย นะ เออ มาฮะ กดต่อ เอ้ย Moon Ruby นะฮะ อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ก็น่ารักอยู่นะครับผม โอเค เน้นความน่ารักอย่างเดียวนะครับ กดต่อครับ ขอผ้าปิดปากจบเลยนะฮะ ผ้าปิดปากมา โอ้โห Luna Flow สามอันแล้วฮะ อืม กดต่อครับผม อาจจะหมดเร็วนะ เพราะว่าเดือนนี้ก็ <laughs> โอ้โห ชิบหายละ Luna Flow เยอะมาก เดือนนี้ก็ขายของกันเยอะเช่นเคยนะครับผม ฉะนั้นเนี่ย ผมก็อาจจะต้องแบ่งตังค์ไว้เติมอย่างอื่นให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะ เออ เพราะว่าผมก็พยายามจะรีวิวทุกอย่างนะฮะ โอ้โห Moon Ruby ชิบหายนะฮะ ไม่ได้ เอ ที เค เลยครับ เหลืออีกสามทีนะ แต่ว่าผมว่าเดี๋ยวผมต้องเปิดนอกรอบบ้างนะครับผม รอบนี้ผมเติมมาแค่นี้นะครับ โอเค โอเค ได้ไอพินติดหลังมาแล้วนะฮะ อันนี้น่าจะได้บวก เอ ที เค นะครับ โอเค ได้อยู่นะ เหลืออีกสองทีขอผ้าปิดปากได้ไหม ผ้าปิดปากก็จบเลยเนี่ยนะ มาเหอะ โอ้โห ทำไมมันซ้ำๆซากๆเนี่ยนะ คือยังไม่ได้ไอเรทที่แบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ครั้งสุดท้ายมาครับ นะ เราต้องอย่าโลภครับผม อื้อหือ ชิบหาย <laughs> โอ้โห ไม่อยากจะด่าเลยฮะ นะ ก็ย่อยได้ อ่า ได้ตั๋วฟรีอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ใช่ไหม ย่อยถูกไหมเนี่ย เดี๋ยวย่อยผิดนะครับผม เหลือไว้แค่อย่างละอันพอครับ ขอผ้าปิดปากจบนะฮะ มา โอ้โห ลูน่าโฟนะฮะ มาเป็นร้อยนะครับผม เอาไปขายได้แล้วเนี่ยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมน่าจะต้องเปิด เพิ่มที่หลังนะครับผม แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยก็มารีวิวคร่าวๆนะครับผมว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ที่เด็ดเนี่ยผมอยากจะลอง test ให้ดูนะครับว่าไอตัวนี้เนี่ยมันจะแรงกว่าปากแอดอะไรไหมนะครับผมก็เดี๋ยวถ้าเกิดได้มาไว้จะ test ให้ดูแล้วกันนะครับผมแล้วก็อันอีกอันนึงที่ควรเปิดได้สำหรับสายกายภาพก็คืออันนี้นะครับผมเพราะว่าเอาไปฝากสมุดได้ เอ ที เค ถึงหกนั่นเองนะครับผมโอเคฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ นะ เกลือนะฮะ <laughs> นะผมก็บางคนเนี่ย เหรียญแมวแค่เท่าเมื่อกี้ก็สามารถเปิดได้ครบแล้วนะครับก็อยู่ที่ดวงของคนด้วยนะครับผมผมก็อาจจะดวงไม่ดีนะขนาดนี่เป็นเดือนเกิดของผมเลยนะฮะ ดวงก็ยังไม่มานะครับผม โอเคครับผม ได้ เอ ที เค สี่ มาปลอบใจนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับผมถ้าเกิดใครชอบนะครับผมแล้วก็อยากให้ผมทำคลิปเกม rom ต่อๆไปเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับส่วนข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยก็มีอัปเดตทั้งใน Channel YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage เลยนะครับผมก็รบกวนนะฮะไปกดติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ย กินเกลือแล้วเดี๋ยวไปนอนแล้วครับผมตีห้านะครับยังไม่ได้นอนเลยครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ